ครับกราบสวัสดี ทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพจแล้วก็ช่องทาง YouTube นะครับ สวัสดีวันนี้วันที่ 11 ตุลานะครับ 2567 นะครับ บรรยากาศด้านหลังนะครับเนี่ย บรรยากาศดีครับช่วงประมาณช่วงเย็นนะครับ ช่วงเย็นวันนี้นะครับ เดี๋ยว วันนี้นะครับผมจะพามาจุดธูปนะครับ เนี่ย จุดธูป ไปเที่ยวกันวันนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมพา มาจุดนะครับ อยู่ที่ หน้าปู่วิรูปักโขนะครับ เดี๋ยวผมมา พามาขอโชคนะครับ กับ ปู่วิรูปักโขวันนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวพาไหว้ปู่ก่อนนะครับ เนี่ยปู่วิรูปักโขนะครับ ท่านใดนะครับอยากจะมานะครับ อยากจะมาเที่ยวกราบไหว้ปู่ได้นะครับ อยู่ที่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้นะครับ อยู่บ้านโนนสามัคคีอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เนี่ยบรรยากาศดีครับทุกท่านครับ ตำหนักเปิดทุกวันนะครับ ตั้งแต่ 2:30 นนะครับ ถึง 5 โมงเย็นนะครับ ท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ก็เผื่อเวลามาได้นะครับ ไปเดี๋ยว ผมจะพามาจุดธูปนะครับ ทุกท่านว่า วันนี้ปู่นะครับ ปู่วิรูปักโขจะให้โชคเรานะครับ ตัวไหนนะครับ เดี๋ยว ผมจะพาไปเที่ยวเนาะ ใครที่รับชมอยู่นะครับ ขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับขอบสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ สวัสดีทุกท่านที่รับชมอยู่ตอนนี้นะครับ รับชมอยู่ที่จังหวัดไหนบ้างนะครับ ฝาก คอมเมนต์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปทำคอนเทนต์ต่อๆไปนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยมีเวลาที่จะลงคลิปเลยนะครับ ก็ขออภัย FC ทุกท่านด้วยนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะครับลุ้นกันนะว่าจะได้ตัวไหนวันนี้นะครับ ขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ และฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดนะครับคลิปต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ ทุกท่านครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูธูปกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปไหว้ ปู่เวสสุวรรณแล้วก็ปู่องค์ดำก่อนนะครับเนี่ยบรรยากาศนะครับ ช่วงเย็นนะครับทุกท่านครับเนี่ยบรรยากาศดีมากเลยครับ วันนี้นะครับก็มีผู้คนเข้ามากราบไหว้เรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ลานปู่เวสสุวรรณนะครับ ก็มี ผู้ที่ได้รับโชคเนาะ ก็นำน้ำแดงนะครับ ดอกกุหลาบนะครับ แล้วก็พวงมาลัยสีแดงนะครับ เพื่อ จะมาถวายนะครับเนี่ย ใครที่รับชมอยู่ตอนนี้นะครับ ก็ ขอพรได้นะครับ ขอพรขอโชคขอลาภได้นะครับ ก็จะมีพญาปุริศาสนะครับ2องค์เลยอยู่ด้านข้างนะครับทุกท่าน ตรงนู้นนะครับก็จะเป็นองค์ย่า แล้วก็ปู่องค์ดำนะครับ องค์ย่ามณีจันทานะครับ วันนี้ก็จะเป็นปู่องค์ดำนะครับอ่ะใครที่รับชมคลิปอยู่นะครับ ก็ ขอโชคได้นะครับ ขอพรขอโชคขอลาภผ่าน คลิปนี้ได้นะครับ บรรยากาศดีครับวันนี้นะครับ จังหวัดไหนฝนตกจังหวัดไหนหนาวบ้างนะครับ ช่วงนี้นะครับ บรรยากาศดีครับ ก็ยังมี ทุกท่านนะครับที่เข้ามากราบไหว้ขอพรอยู่นะครับ ท่านใดอยู่จังหวัดไหนบ้างนะครับ ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูธูปก่อนนะครับ โอเคนะครับ ทุกท่านนะครับ ใครที่เห็นคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ